ดังนั้นเดี๋ยววันนี้จะอ่านพระพระโพธิสัตว์นี่คือภาคของพระโพธิสัตว์นี่อยู่กับคน แต่คุณจะได้เห็นนิสัยคนเลยนะครับไอ้เรื่องจะเป็นชาติเป็น ไปเกิดเป็นสัตว์ตัวนู้นตัวนี้คุณไม่ต้องไปซีเรียสมากครับ เพราะอันนี้คุณต้อง เขารับรองว่าเป็นคำที่พูดจาก พระพุทธเจ้าท่านเทศเองชาตินั้นเป็นนั่นเป็นนี้ เป็นเป็นตัวเป็นช่วงวงจรชีวิตของพุทธเจ้านะครับ มาจากพระไตรปิฎกเขาคัดมา วันนี้ก็คือเรื่องลิงเกเรกับใจ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในเมืองพระนครพระพาราณสี ในครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์มีชื่อว่าโกมาลิยะปยุปยุตะ เมื่อโตเป็นหนุ่มโกมาลิยะปุตปุตตะนะครับได้ออกบวช เป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์และในป่าหิมพานต์นั้นมีฤาษีอยู่จำนวนมาก ฤาษีเหล่านั้นส่วนใหญ่ไม่ได้ปฏิบัติธรรม ยุ่งแต่เรื่องหาผลไม้กิน และสนุกไปวันๆเท่านั้น ในที่ไม่ไกลไม่ไกลจากอาสมของพระฤาษีเหล่านั้นก็ได้มีลิงตัวหนึ่งอาศัยอยู่บนต้นไม้ มันเที่ยวจดจำการเล่นตลกคะนองของพระฤาษีทั้งหลาย แล้วนำมาทำตามอย่างที่พวกฤาษี ดูเป็นประจำอย่างอย่างให้ แล้วนำมาทำตามอย่างให้พวกฤาษีดูเป็นประจำ ต่อมาพระฤาษีเหล่านั้นก็พากันไปตามหมู่บ้านเพื่อต้องการเสพรสเปรี้ยวหวานมันเค็ม จำเดิมแต่วันที่พระฤาษีเหล่านั้นไปแล้วพระโพธิสัตว์ก็ย้ายมาอาศัยอยู่ในบริเวณนั้น ลิงตัวนั้นไม่รู้จักพระโพธิสัตว์คิดว่าฤาษีก็คงเหมือนเหมือนกัน จึงมาแสดงท่าตลกคะนองให้พระโพธิสัตว์ดู พระโพธิสัตว์เห็นเช่นนั้น จึงดีดนิ้วและสั่งสอนให้ลิงทำตัวให้เรียบร้อย ให้รู้จักสำรวมกิริยามารยาทอยู่ในบริเวณอาณาเขตของผู้ทรงศีล พระโพธิสัตว์ได้สอนทำนองนี้อยู่เนืองๆจนลิงกลายเป็นสัตว์สำรวมกิริยามารยาท พระโพธิสัตว์อยู่ในที่นั้นได้ไม่นานก็หลีกไปบำเพ็ญสมณะที่อื่นอีก จากนั้นพระโพธิสัตว์จากไปพวกฤาษีเหล่านั้นก็กลับมาพบลิงทั้งหลาย ได้พบลิงตัวนั้นสำรวมกิริยามารยาทงดงามดีจึงแปลกใจว่าทำไมลิงจึงเปลี่ยนไป เมื่อนายถามก็ได้ความว่าที่มันเปลี่ยนเป็นลิงเรียบร้อยน่ารักก็เพราะได้ฟังคำสั่งสอนของ อาจารย์โกมาลิยบุตรผู้รอบรู้ฤาษีเหล่านั้นเหล่านั้นฟังลิงพูดแล้วก็ตำหนิว่าไอ้ลิงเอ๋ยต่อให้คนเราหว่านพืช ลงบนแผ่นดิน ลงบนแผ่นหินแล้วมีฝนตกลงมาทุกวันทุกวันพืชนั้นก็ไม่อาจงอกงามได้เพราะแผ่นหินไม่ใช่เนื้อนา เจ้านี้ฟังธรรมได้ ฟังเรื่องฌานมาอย่าคิดว่าเจ้าจะเจริญฌานได้ เพราะเจ้ามันเป็นแค่สัตว์เดรัจฉานยังอยู่ห่างไกลจากภูมิ ภูมิธรรมฌานไม่อาจเจริญฌานให้เกิดขึ้นได้หรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนพาลเมื่ออยู่ใกล้กับบัณฑิตก็อาจจะกลับตัวได้ดีได้ คำนี้สำคัญนะครับคุณเลือก ในสวดมนต์เจ็ดตำนานมีมีบทเรื่อง อ่า อะไร บุคคลที่ไม่ควรคบ นะครับบุคคลที่อันนั้นอเสวนาจะพาลานางบทนี้ข้อแรกเลย อย่าคบคนพาลเป็นมิตร ตรงกันเรื่องนี้เลย ในเจ็ดตำนาน ผู้เป็นพาลแต่รู้ตัวว่าพาลก็ยังนับว่าเป็นบัณฑิตได้บ้าง ยังมีส่วนหนึ่งเหมือนอย่างโยมเนี่ยมาก็ บอกว่าโยมอ่ะบางทีชั่วเจ็ดดีที่มันบางบางเรื่องมัน อะไรเขาเรียกว่า มันเฉพาะหน้าหรืออะไรก็ มันตัดสินทางโลกอ่ะ นะครับ มันทางโลกมันพาไปไงเราเราคุ้นเคยกับทางโลกเหมือนเรื่องนี้เลย นะครับลิงคบกับฤาษีพวกฤาษีก็คะนองไปเรื่อย พอมาเจอพระโพธิสัตว์ก็ได้สงบได้ฟังเทศน์ฟังธรรมเหมือนกับโยมมานั่งนั่งฟังฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ย อ่านพระไตรปิฎกให้ฟังอ่านพระโพธิสัตว์ให้ฟังเออยังมีช่วงหนึ่งของชีวิต แต่ถ้าคุณแต่ทางโลกเลยคุณก็จะตลกคะนองเหมือนกับ พวกฤาษี นะครับเรื่องนี้ชะอาตมาเออชอบมันง่ายดีสั้นดี นะครับ วันนี้ขอตอบคำถามนะคำถามยาวแล้วก็คุณจะได้อะไรเยอะ ทั้งทางโลกทางธรรม คำถามนี้บางส่วนเป็นทั้งทางโลกทางธรรม เมื่อวันที่วันแผ่นดินเนี่ย โยมผู้ชายคนหนึ่ง นะครับเขา ก็นั่งข้างๆอาตมานั่งตรงเนี้ยเก้าอี้ตรงเนี้ยแล้วเขาก็นั่งข้างๆเนี้ย เขาก็ฟังสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมพอเสร็จแล้วอาตมาก็ถามว่าอ้าวโยมมาจากไหนบอกมาจากกรุงเทพ เขาไปเปิดร้านอาหารที่อเมริกาสิบปี นะครับ อาตมาก็เออแล้วเป็นไงมั่งบอกตอนนี้ก็ ทะเลาะกับแฟนผมผิดเองโยมผู้ชายฟังนะ เขาบอกผมผิดเองผมไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะครับแฟนก็เลย โกรธแล้วก็แยกกัน นะครับแฟนก็อยู่ต่างประเทศ นะครับอาตมาก็ไม่เป็นไรชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเดี๋ยวค่อยปรับใหม่ คุยกับลูกมั่งอะไรมั่งลูกก็ บอกก็ลูกก็เขาเขาเขาสงสารแม่เข้าข้างเข้าข้างแม่นะครับ โยมก็อดทนไปนะครับ เพราะตอนนี้เขามาพูดอย่างนี้แสดงว่าผู้โยมผู้ชายเขาก็คิดถึงครอบครัว นะครับว่ามันก็แก่แล้วโยมอายุเท่าไหร่หกสิบกว่าแล้ว นะชั่วเจ็ดทีดีจะหลงโยมผู้ชายจะพลาดตรงนี้แหละครับมันรูปเสียงกลิ่นรสกามฉันทะเนี่ย มันเป็นธรรมชาติของการดึงดูด ถ้าคุณไม่ได้ฝึก รักความสงบ มันก็นิ่งแล้วเขาบอกอีกนะบอกผมชอบท่านตอนตอบคำถามผมตั้งใจฟังมากเพราะมันเอาไปใช้กับชีวิตได้ นะครับเนี่ยมีตัวตนจริงเขาผู้ชายนะครับ เนี่ยเขาบอกเออก็ดีไม่เป็นไรอาตมาก็บอกไม่เป็นไรเราก็ก็ คุยกับลูกมั่งอะไรมั่งภรรยาเขายังไม่เยอะไม่ไม่ไม่นั่นไอ้นี่เขาจะมีใหม่มีอะไรก็เรื่องเขาไป นะครับคุณก็ดูเขาตอนตอนป่วยเท่านั้นเนี่ย เดี๋ยวต้องป่วยทุกคนนะครับ ก็ช่วยเขาตอนป่วย นะครับก็ถือว่า เคลียร์เคลียร์หนี้สินเคลียร์อะไรนะครับโยมผู้ชาย คุยกับลูกบ้างแล้วก็ ดูแลกันตอนป่วยมั่ง นะครับ เขาจะไม่ยอมอะไรคุณก็ไม่เป็นไรเป็นเพื่อนกัน ไม่ได้กลับมาคืนดีกันนะครับแต่เป็นเพื่อนกันเพื่อนร่วมทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์คุณจะเข้าใจคำนี้ นะครับ จะตอบคำถามนะใครจะเข้าห้องน้ำเชิญนะ ลุกได้เลยอนุญาต โยมผู้ชายก็เดินออกทางนี้ได้เลย